ความรักความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าไม่ควรไปต่อให้เสียเวลาค่ะ หลายๆคนนะจะเจอความรักแบบนี้กันเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนนั่นก็คือความรักที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำและก็เขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเรานั่นเองค่ะ บอกเลยนะทุกคนว่าถ้าเรานะคะ เจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะเหนื่อยค่ะ เพราะว่าเราจะเป็นคนที่ทำอยู่ฝ่ายเดียวทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้น เอาอกเอาใจเขาปฏิบัติเขาอย่างสม่ำเสมอแต่เขาไม่เคยชื่นชมเรา ไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนบอกเลยว่าไม่ควรที่จะอยู่ต่อใครที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำนะคะทำไปเท่าไหร่ให้ไปเท่าไหร่มันก็ไม่พอค่ะทุกคนและก็เขาก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยในสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะความรักที่เรามีให้เขาความเอาใจใส่นะทุกคนหรือว่าความดูแล take care อะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมองข้ามนะคะ เพราะนั้นไม่ควรเสียเวลากับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ ข้อต่อมาเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือผู้ชายที่เรานะคะ ไม่จิกไม่ตามนะคะ ทุกคนให้อิสระกับเขานะคะ แต่เขาก็มาทำลายความเชื่อใจเรา หรือว่ามาทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจเรานะคะ คือเขาออกไปมีคนอื่นนะคะ ทั้งๆที่เราเนี่ยไม่จิกไม่ตามเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ดี และก็เป็นคนที่รักเขาซื่อสัตย์กับเขา แต่เขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา เขากลับมาหักหลังเรานะคะ ไปมีเพื่อนร่วมงานเป็นแฟนนะทุกคนหรือว่าออกไปนอกบ้านก็ไปมีเล็กมีน้อยนะคะ บอกเลยว่าตัดผู้ชายที่ไม่ซื่อสัตย์กับเรา แล้วก็ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจเราออกไปเถอะค่ะทุกคนเนาะบางคนบอกว่าโค้ชคะเสน่ห์ของผู้หญิงนะคะ จะต้องไม่จิกผู้ชายไม่ตามผู้ชายเนี่ยหนูไม่จิกไม่ตามเลยนะ แต่เขาก็ยังไปมีคนอื่นนะคะ ถ้าแบบนั้นนะคะก็คือปล่อยเขาไปค่ะทุกคนเขาไม่ได้คู่ควรกับคุณนะคะ เพราะนั้นอยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจ อยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแฟนแล้วทุกข์มากขึ้น ไม่มีความสุขมากขึ้นชีวิตก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยมีความสุขในชีวิตเลย นั่นแสดงว่ามันไม่ใช่ค่ะ ทุกคนอย่าเสียเวลาอยู่กับคนสองประเภทนี้นะคะ ทุกคนใครที่ไม่ซื่อสัตย์กับเรานะคะ ใครที่ไม่ให้เกียรติเรา ใครที่มาทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจเราทำให้เราไม่มีความสุขตัดออกไปจากชีวิตค่ะทุกคนเพื่อให้เราเนี่ยได้เจอคนใหม่ที่คู่ควรและก็ได้มีชีวิตที่ดี และก็มีความสุขมากกว่านี้ค่ะทุกคนเพราะนั้นตัดออกไปค่ะทุกคนอย่าเดินหน้าต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะโค้ชก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ในแบบที่ทุกคนต้องการนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ